จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมได้รับตำแหน่งเป็นนายก และบริหารจัดโครงสร้างบ้านเมืองผ่านสไตล์แนว อาร์ เอ็น จี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมโชคดีบ้านเมืองของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง เต็มไปด้วยแมนชั่นขนาด แปดหมื่น ล้านที่ทุกคนอยากอาศัยอยู่ แต่ถ้าเกิดผมโชคร้าย บ้านที่แสนสวยงามนี่จะเป็นที่อยู่ใหม่ของคุณในอนาคต สรุปง่ายๆคือบ้านเมืองจะเจริญหรือไม่เจริญขึ้นอยู่กับดวงกูในการเล่นเกมนี้ City GO Oh my god ดูบ้านเมืองที่แสนสวยงามและประชากรที่น่ารักพวกนี้สิ พวกเขาต้องการที่อยู่ใหม่แบบ เอ เอส เอ พี คุณผู้ชมเอาละเราทำการเริ่ม roll กันเลย นี่จะเป็นการ roll ครั้งแรกเราได้บ้านหนึ่งในสองมา ซึ่งถือว่ากาก Inventory บ้านขนาดกากเลเวลหนึ่งสร้างเงินให้ฉัน เอ่อหนึ่งบาทต่อหนึ่งวิ กดคลิกตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย โอเค นี่บ้านหลังแรกของฉัน guys เห็นแล้วมัน very sad เกินไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสุ่มอันต่อไป โอ้ สนามกีฬา จัดไปดีอย่างเงี้ย baseball court เยี่ยมไปเลย รับไม่ได้ ผมอยากจะได้บ้านนะครับ ที่เรียกได้ว่าหรูกว่านี้หนึ่งในเก้าโอเค บ้านสุดหรูจะมาแล้ว นี่ นี่เป็นบ้านเลเวลสองเชียวนะ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินส่วนคาปิบาร่าอย่างแก เออมึงช่วยกลับไปอยู่ในสวนสัตว์ได้ไหม สุ่มต่อ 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 โอ้ ไม่เอา อยากจะได้อะไรที่มันสูงมากกว่านี้ barber shop จัดไป นี่เลย ร้านตัดผมจะทำเงินให้กับฉันหกเหรียญ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้สนามเด็กเล่นมาหนึ่งในสามนะครับทำเงินให้เรา หนึ่งจุดห้า เหรียญ โอ้โห This is so sad ทำไมมัน sad อย่างนี้วะผมสามารถอัพอะไรได้บ้าง อัพอะไรไม่ได้เลย เงินเรายังมีน้อยเกินไป no เฮ้ย นี่มีโบนัสเซตด้วยเหรอ ถ้าเกิดเรานั้นมีสิ่งปลูกสร้างพวกนี้นะครับรวมๆกัน ผมคิดว่าเราน่าจะได้รับโบนัสการได้กำไรเพิ่มถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราขาดไปในตอนนี้คือมหาวิทยาลัยแล้วก็เอ่ออะไรวะเนี่ยอพาร์ตเมนต์เราจะทำการย้ายอันนี้เป็นหนึ่งในสิบสามแทน นี่ไงล่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ เอ้ยพี่พี่แม่งมีสิ่งก่อสร้างตั้งเยอะ ทำไมพี่ถึงเออไม่เอาบ้านไปวางไว้ที่อื่น กูอยากจะบอกอย่างนี้มันวางไม่ได้ คุณอาจจะต้องอัปเกรดเมืองของคุณก่อนนะครับ ที่ที่ผมวางได้มันมีแค่กี่ที่วะเนี่ยมันมีแค่นี้เองอะมันมีให้ผมวางแค่ห้าอันเอง อย่างที่ทุกคนรู้กันคุณผู้ชมว่าดวงของผมนั้นเออแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม boost luck เป็นเวอร์ชั่นสองด้วยพร้อมกับ roll speed หลักๆเลยเพื่อเป็นการลดความ sad นะครับในการสุ่มของเรา อือหือเปิดเร็วกว่าเดิมเฮ้ยร้านราเมงพระเจ้า โอเคโอเค แบบนี้แจ่มเลยนะครับ เราจะทำการระเบิดบ้านหลังนี้ทิ้งคุณผู้ชม แล้วก็ใส่ร้านราเมงเข้าไปแทน ว้าวเฮ้ย ให้เงินเราเยอะกว่าเดิม นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ เรียบร้อย ผมได้อะไรมาไม่รู้ถือว่าหายากมากกว่าเดิมมากๆคุณผู้ชม นั่นนี่คืออะไรเนี่ย เอ้า มันสุ่มอะไรให้ผมก็ไม่รู้ เราจะทำการเปลี่ยนอะไรว่าสนามเด็กเล่นเป็นอพาร์ตเมนต์ทันที การอัปเกรดครั้งแรกของผมมาแล้ว เรียบร้อยเลยจังหวะนี้ สุดยอดผมได้โรงเรียนมาแล้ว และดูเหมือนว่าเรานั้นจะสร้างโรงเรียนได้ก็ต่อเมื่อเรามาวางไว้ตรงบล็อกนี้เท่านั้น school แบบ common เพื่อที่จะไม่ให้เอ่อประชากรที่อยู่ในเมืองของผมนะครับ โง่เป็นควาย เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย เราสามารถอัปเกรด <gasps> อัปเกรดได้ด้วย โอเค แล้วเอาบ้านมา merge กันนะครับ นี่อย่างนี้ก็แจ่มเลยดิวะ โอเค merge กันเป็นเลเวลสอง นี่เราก็จะได้บ้านเลเวลสองมาทำเงินให้เราเยอะกว่าเดิม ส่วนตรงนี้สร้างสนามบอลเข้าไป นี่เป็นไง ได้โปรดนะครับ เลือกผมเป็นนายกในสมัยหน้า เดี๋ยวในสมัยหน้าเดี๋ยวผมไปเลือกตั้งเลย <gasps> ผมได้อะไรเนี่ย Race track เหรอ สนามแข่งรถเหรอวะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ผมไม่สามารถหาที่วางมันได้เว้ย เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปคุณเห็นไหมมันเขียนติด giant เนี่ย maybe ผมอาจจะต้องอัปเกรดเมืองของผมก่อนนะ อย่างนั้นไม่เป็นไร เอาสนามเทนนิสไปก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าดู Mission Reward หนึ่งในทับเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งในทับร้อยยี่สิบห้า let's go
Pizza!
โอ้ได้ร้านพิซซ่า ขอโทษด้วยนะทุกคนสนามบาสของนายกำลังจะถูกถล่มกลายเป็นร้านพิซซ่า โทษทีนะประชากรที่อยู่ที่นี่ผมต้องการเงินนึกออกไหมขอโทษนะครับทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำดังต่อไปนี้อาจจะฟังดูเจ็บปวดเล็กน้อย ปัญหาก็คือเออประชากรในเมืองผมนั้นค่อนข้างจะคุณภาพต่ำไปหน่อยนะครับเขาก็ผมไม่เข้าโรงเรียนเลย ผมก็เลยงงนะครับว่ากูน่าจะสร้างโรงเรียนมาทำเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการระเบิดโรงเรียนนี้ทิ้ง แล้วก็แทนที่ด้วย Skyscraper ว้าว ตึกสุดหรู มาแล้วการสุ่มครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม Go Yes University นี่สิเป็นสิ่งที่แจ่มกว่าโรงเรียน การศึกษาของเราไม่จำเป็นที่จะต้องเออเรียนขั้นพื้นฐานนะครับ เราสามารถกระโดดไปเรียนมหาลัยได้เลย เดี๋ยวผมจะต้องทำการอัปเกรดเมืองของผมตรงนี้ก่อน เพื่อที่เรานั้นจะได้มีพล็อตเพิ่มขึ้น <gasps> นี่ไงสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ผมสามารถ oh my god มันสร้างได้แค่ University อ่ะ ผมสร้างอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ ผมจำได้ว่าผมนั้นยังมีอย่างอื่นอีกนะ โอ้ไม่ได้นี่มัน giant โอเค เรายังไม่ถึงระดับ giant ว่ะ โอเคเราสร้างมหาลัยไว้ตรงนี้ก็ได้ Oh god what the บ้านแมวระดับ mythic เหรอ <gasps> เขาให้เงินเราเยอะมาก แป๊บนึงนะ บ้านแมวระดับ mythic เราสามารถเติมซื้อได้ <laughs> โอเคโอเค กูเติมซื้อเลยอย่างนี้เฮ้ยชอบเลยดิ อย่างนี้กูชอบเลย สามารถสุ่มอะไรเนี่ยหนึ่งในหนึ่งหมื่นบวกได้ go เฮ้ย กูได้เลยมาวะ สิบสามจุดเจ็ดสองเก้า ตึก Skyscraper ระดับ Epic เฮ้ยเจ๋ง โอเค ผมสร้างบ้านแมวเอาเอา เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สร้างตึก Skyscraper โอ้พระเจ้าสุดยอดไปเลย การสุ่มครั้งต่อไป มาว่ะ หนึ่งในสามสิบสองเองเหรอ เป็นโรงแรมคุณผู้ชม สุ่มอีกครั้งหนึ่ง
Wait, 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 wait,
มันสุ่มได้กี่รอบวะนั่นน่ะ เอาหมดแล้ว โอ้บ้านสุดหรู อันนี้จะเป็นบ้านกู คุณผู้ชมผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าเอ่อการศึกษานั้นไม่สำคัญเท่ากับบ้านผม คุณผู้ชมเราจำเป็นที่จะต้องมีบ้านนะครับ และนี่จะเป็นบ้านกูเอง ผมถล่มมหาลัยทิ้งไปแล้ว ประชากรที่นี่เขาไม่ต้องการมหาลัยอีกต่อไปแล้ว แต่เขาต้องการบ้านผมนะครับ ว้าว อยากเข้าไปดูข้างในจังเลยอะระดับ legendary ด้วยนะ หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยคชา มึงไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเลย อะไรผมทำเพื่อประชาชนนะ และขณะเดียวกันผมก็ต้องทำเพื่อตัวผมด้วยนะทำเพื่อประชาชนอย่างเดียวไม่ได้หรอก นี่นี่นี่โอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างบางสิ่งที่จำเป็นกับประชาชน สร้างโรงแรมระดับ epic เป็นไงพวกมึงพอใจยัง แล้วก็สร้างร้านราเมงไปด้วย ผมมองว่าบ้านเมืองเรานะครับต้องการสถานีตำรวจนี่ผมพูดจริงเอ้ยมาแล้วมาแล้วสถานีตำรวจของผม ประชากรในหมู่บ้านเราเนี่ยเออส่วนใหญ่จะเป็นผู้คนที่ค่อนข้างจะไร้การศึกษานะครับเพราะว่าผมนั้นทุบ university ทิ้งแล้วก็ทุบโรงเรียนทิ้งไปด้วย Crime rate หรือว่าค่าอาชญากรรมมันจะสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุคุณผู้ชมแต่เราจะแก้ที่ปลายเหตุเลยนะก็คือการเอาสถานีตำรวจมาวางไว้ว่าแต่สถานีตำรวจมันใหญ่ขนาดไหนวะ มันใหญ่แบบ big จัดไปดิเอาแบบสถานที่ big นี่ไปเลย ไหนๆก็ไหนๆถือว่าเป็นการทำเพื่อประชาชนนะครับผมจะทำการ bring back โรงเรียนของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน นี่มาแล้วของระดับ giant ระหว่าง train station กับสนามแว้นรถ คุณผู้ชมคิดว่าผมควรที่จะสร้างอะไร สร้าง train station ก่อนโอ้นี่อะไรเนี่ย beautiful residential house นี่เป็นบ้านคนรวยคุณผู้ชม อาจจะไม่หรูเท่ากับบ้านของผมนะครับ นี่จะเป็นบ้านของคนรู้จักผมเอง ส่วนประชาชนตาดำๆนะเหรอ นู่นนู่นนู่นไปแออัดกันอยู่ตรงนู้น ผังเมืองที่ผมออกแบบมาถือว่าผมออกแบบมาดีมากแล้ว no การเหลื่อมล้ำใดๆทั้งสิ้น ทุกคนรู้ว่าผมเป็นคนดีและผมจะไม่ทนกับการเหลื่อมล้ำนะครับ ผมได้ทำการเอาเงินของผมไปซื้อ auto roll แล้วด้วยเงินภาษีประชาชน เรากดเลยแบบนี้ อือหือ กดสุ่ม อาร์ เอ็น จี รัวๆแบบนี้ดิ ชอบเลยชอบเลย แป๊บหนึ่งผมว่าได้เวลาแล้วที่เราจะระเบิดร้านราเมงร้านนี้ทิ้ง คือเมืองเราจำเป็นที่ต้องมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ผมว่าเราเพิ่มความหลากหลายหน่อยดีกว่า ส่วนร้านราเมงตรงนี้เราก็ระเบิดทิ้งอีกอยู่ดี แล้วก็เพิ่มเป็นร้านไอติม shop ไม่พอบ้านกระโปกกระโปกพวกนายขออนุญาตนะโละทิ้ง นี่ บ้านหลังตะกี้เนี่ยเป็นบ้านหลังเก่าแก่ที่อยู่กับเมืองนี้มาประมาณร้อยปี ผมเพิ่งถล่มมันทิ้งตะกี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์ที่จุคนได้มากกว่าเดิม oh my god เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ ผมว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อ วี ไอ พี แล้วอะ ผมมองว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อ วี ไอ พี แล้วอ่ะ ผมบอกเลยว่านี่จะเป็นสถานที่สำหรับคน วี ไอ พี เท่านั้น คนธรรมดาไม่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ สนามแว้นรถสำหรับคนรวย เฮ้ยพวกแก พวกแกมาเดินตรงแถวนี้ได้ยังไง กลับไปอยู่ตรงนู้น กลับไปที่ที่พวกแกควรอยู่เฮียตรงแถวนี้จะมีโรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาลจะอยู่นอกเมืองนิดนึงนะ วี ไอ พี ตรงนี้เราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง สร้างบ้านหลังที่สามของผมใช่ อันนี้เป็นบ้านพักตากอากาศหลังที่สามของผม บ้านเล็กๆ อยู่แบบอบอุ่น มีสถานีดับเพลิงเพื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย แล้วตรงนี้ล่ะ สนามแว้นรถอีกแล้วเหรอ โอเค ก็ได้ มีแบบทั้งสองที่เลย คุณผู้ชมพร้อมหรือยัง ต่อไปนี้จะเป็นการใช้เงินหนึ่งล้านนะครับ ของภาษีประชาชนในการอัดฉีดเศรษฐกิจ อัพเลย นี่ เงินในการอัดฉีดสร้างเมือง ผมบอกแล้วผมทำทุกอย่างโปร่งใส และก็ไม่มีการหาประโยชน์เข้าสู่ตัวผมนะครับ ไม่มีเลยแม้แต่น้อย เอาละเราจะ โอ้ ผมไปสุ่มได้โรงหนังตอนไหนมาเนี่ย เอาว่าเมืองเราจะเป็นที่ต้องมีโรงหนังด้วย ส่วนบ้านกากๆหลังนี้จะถูกแทนที่ด้วยบ้านที่หรูขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ผมใจดีขนาดไหน ผมอัปเกรดบ้านให้เขานะเว้ย ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นดู Final Product ของผม นี่เป็นเมืองที่ผมสร้างขึ้นมาเองกับมือ ทุกคนอยู่อย่าง happy ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข ถึงแม้ว่าบางอย่างผมยังจะสร้างให้พวกเขาไม่เสร็จ แต่ผมเชื่อว่าพวกเขานั้นรอได้ ใช่ไหมพวกนายรอได้เหรอเราขอเราสร้างบ้านหลังที่สามกับหลังที่สี่ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้พวกที่เหลือ เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างให้พวกนายทีหลังสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาบริหารบ้านเมืองผ่านระบบเกม อาร์ เอ็น จี เนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ แต่เตือนไว้ก่อนว่าเมืองพวกคุณนะสู้เมืองกูไม่ได้แน่นอน พวกคุณจะแข่งอะไรก็แข่งได้เว้ยแต่แข่งบารมีอ่ะมันแข่งไม่ได้ นี่เป็นไง บ้านเมืองที่สร้างขึ้นมาโดยบารมีของฉัน วินครับเซนเซอร์ไอโซนนี้ทิ้งไป เราจะมองเรามองไม่เห็นทั้งนั้น เราจะเห็นแค่โซนตรงนี้